สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับในคลิปนี้ปุ้ยจะมาแชร์วิธีการปลูกต้นไม้ในน้ำยังไงให้ระบบรากแข็งแรง ลำต้นและใบสวยสมบูรณ์ ปลูกเลี้ยงได้ยาวๆเจ้า การปลูกเลี้ยงต้นไม้ในน้ำถือเป็นวิธีการปลูกต้นไม้ที่สะดวกและง่ายดาย และมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยเจ้าที่สามารถปลูกเลี้ยงในน้ำได้ แต่สำหรับวันนี้ปุ้ยจะมาแชร์เคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยทำให้ต้นไม้ที่เลี้ยงในน้ำมีรากฝอยนัก ระบบรากแข็งแรง ซึ่งจะส่งผลให้ลำต้นและใบสมบูรณ์สวยงาม สามารถเลี้ยงต่อเนื่องได้ยาวนาน มาฝากกันในคลิปนี้เจ้า วิธีการก็คือเราจะเติมวัสดุลงไปอย่างเช่น หิน กรวด หินสีต่างๆ หรือหินก้อนเล็กๆ เพอร์ไลท์ หรือเม็ดดินเผาป๊อปเปอร์แบบนี้เจ้า เลือกใช้วัสดุตามที่แต่ละคนสะดวกใส่ลงไปในน้ำตวย วัสดุเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างรากฝอย เพื่อจะได้ชอนไชหาอาหารและยึดเกาะ เป็นการเลียนแบบธรรมชาติ เหมือนตอนที่เขาอยู่ในดิน จะทำให้โครงสร้างระบบรากแข็งแรงนั่นเองเจ้า แต่โดยส่วนตัวของปุ้ยแล้วจะชอบใช้เม็ดดินเผาป๊อปเปอร์เจ้า เพราะว่าเขาเป็นเม็ดดินเหนียวที่นำไปเผา ภายในเม็ดก็จะมีรูพรุน ทำให้มีน้ำหนักเบา รากชอนไชได้ง่าย บ่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค แล้วยังสามารถล้างทำความสะอาด และนำกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆเลยเจ้า อันนี้เขาก็จะทำมาหลายไซส์เจ้า ทั้ง S M L เอ็กซ์ แอล สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมในการใช้งาน เช่น นำไปปลูกต้นไม้ในน้ำ ผสมเป็นวัสดุปลูก นำไปโรยหน้ากระถางเพื่อเก็บความชื้นในดิน หรือเพื่อความสวยงามเจ้า ซึ่งวัสดุต่างๆเหล่านี้เมื่อจะนำไปใช้งานจะต้องนำไปล้างทำความสะอาดก่อนเจ้า วันนี้ปุ้ยใช้เม็ดดินเผาป๊อปเปอร์เบอร์ แอล นี่เจ้า วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมในวันนี้ก็คือภาชนะอะหยังก็ได้ที่ใส่น้ำได้เจ้า อันต่อไปก็คือเม็ดดินเผาป๊อปเปอร์เบอร์ แอล อันนี้ปุ้ยนำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเจ้า ต่อไปก็คือน้ำเปล่าเป็นน้ำสะอาดนะเจ้า แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคตสูตรเสมอเพื่อเพิ่มธาตุอาหารพืช สำหรับต้นไม้ที่ปุ้ยจะนำมาปลูกในวันนี้ก็คือต้นนี้เลยเจ้า syngonium Christmas Holiday หรือว่าต้นออมทรัพย์นั่นเองเจ้า จากนั้นก็ไปลงมือปลูกกันได้เลยเจ้า เสร็จแล้วเจ้า แต่จะหันว่าแก้วนี่ยังขาดความสวยงาม สามารถแก้ไขง่ายๆโดยวิธีนี้เลยเจ้า จากนั้นก็นำไปตั้งวางโชว์ประดับตกแต่งบ้านกันได้เลยเจ้า การดูแลให้สังเกตปริมาณน้ำ ถ้าเกิดว่าแห้งหรือลดลงไปเยอะก็เติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไป หรือถ้าน้ำมีสีขุ่นก็ให้เทน้ำเก่าทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่เข้าไป แค่นั้นเองเลยเจ้า และนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ปุ้ยนำมาแชร์บอกต่อ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันได้เลยเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมือง ทาง Facebook แล้วก็ YouTube โดย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า